ทุกชีวิตที่รอดจากหายนะ คือเหยื่อมรณะของพวกมัน Project Silence เขี้ยวชีวะ คลั่งสะพานนรก
Project Silence 타겟 입력 시작합니다.
ปรากฏการณ์คลั่งเมกะโปรเจกต์ครั้งใหม่ของเกาหลี พาผู้ชมไต่ระดับความตื่นเต้นถึงขีดสุด หายนะแบบทวีคูณความอันตราย ทั้งภัยพิบัติจากธรรมชาติ และอสูรกายคลั่งพันชีวะ
이거 뭐야?
아, 뭐긴 뭐야. 안개지.
오늘 일부 내륙과 해안 곳곳에서 안개주의보가 발효됐는데요.
รวมเอาตัวรอดในคืนมหาวิปโยค เมื่อวิกฤตหมอกลึกลับบดบังวิสัยทัศน์บนถนน จนเกิดอุบัติเหตุบนสะพานเชื่อมสนามบิน ความโกลาหลเริ่มลุกลามในพื้นที่ปิดตาย แต่แล้วผู้รอดชีวิตกลับต้องพบกับการเอาตัวรอดครั้งใหม่ เอ็กโค สุนัขดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อการทหาร ในโครงการลับอย่าง Project Silence ได้หลุดออกมาอาละวาดแบบยกฝูง เล่นงานทุกชีวิตที่ขวางหน้า ไล่ฆ่าทุกคนที่ติดอยู่บนสะพาน จะเป็นอย่างไรเมื่อเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ กลายเป็นภัยร้ายที่พร้อมขยำคอนเซปต์ระทึกขวัญสุดมันของคิมแทกอน ผู้กำกับหนังพลังบวกอย่าง The Sunshine Boys และ Family Hood ขอเปลี่ยนอารมณ์มาสร้างหนังระทึกขวัญพันดุ เต็มไปด้วยสถานการณ์ชวนลืมหายใจ ถ่ายทอดการดิ้นรนเอาชีวิตรอด หนีตายแบบ non-stop บทภาพยนตร์คลั่งสายพันธุ์ใหม่จากพักจูซอก มือเขียนบทที่เคยทำคุณลุ้นกับ Train to Busan ด้วนนรก ซอมบี้คลั่ง เข้ามาช่วยสร้างหลักสถานการณ์บีบอารมณ์ โดยเขาและผู้กำกับคิมแทกอน ได้หยิบยืมไอเดียจากวิดีโอเกม มาใช้เป็นสูตรทวีคูณความตื่นเต้น เมื่อตัวละครต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคที่ยากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสะพานถูกปิดตาย การสื่อสารถูกตัดขาด เหตุวิปโยคเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คิมยงฮวาผู้กำกับแฟรนไชส์ Along with the Gods ฝ่าเจ็ดนรกไปกับพระเจ้า รับหน้าที่ดูแลโปรเจกต์ในฐานะโปรดิวเซอร์ รวมทีมงานแถวหน้าของเกาหลี สร้างสรรค์ความบันเทิงระดับบล็อกบัสเตอร์ ทุ่มทุนสร้าง จำลองฉากสะพานขนาดใหญ่ ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในสตูดิโอ ตอบโจทย์การสร้างฉากแอคชั่นสุดระห่ำก่อนบันทึกชั่วโมงแห่งความเป็นตาย โดยฮงคยองเพียว ผู้กำกับภาพจากหนังยอดรางวัล Parasite ชนชั้นปรสิต นอกจากนี้ยังได้ Dexter Studio ทีมงาน Visual Effect แถวหน้าของเกาหลี ขึ้นชื่อจากผลงานอย่าง Along with the Gods และ Emergency Declaration เข้ามาช่วยขยายภาพความอลังการ และมอบลมหายใจให้กับฝูงเขี้ยวชีวะ อีซอนคยุน นักแสดงฝีมือพระกาฬจาก Parasite ชนชั้นปรสิต รับบทนำเป็นจองวอน ผู้ช่วยประธานาธิบดีที่ติดอยู่ท่ามกลางภัยพิบัติ และต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องลูกสาวของเขา ที่รับบทโดยคิมซูอัน นักแสดงเด็กมากความสามารถ ผู้เคยหนีตายจากฝูงซอมบี้ Train to Busan จูจีฮุน นักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากซีรีส์ Kingdom ยอมสลัดความหล่อพลิกบทบาทเป็นโจบัก คนขับรถบรรทุกจอมหัวร้อน ที่ต้องเจอกับสถานการณ์ที่เดือดยิ่งกว่าอารมณ์ และคิมฮีวอน เจ้าของบทวายร้ายใน The Man from Nowhere รับบทเป็นด็อกเตอร์หยาง นักวิจัยผู้อยู่เบื้องหลัง Project Silence รู้ซึ้งถึงอันตรายของภัยร้ายที่เขาสร้างขึ้นมายิ่งกว่าใคร และต้องงัดทุกกลยุทธ์เพื่อหยุดหายนะ
혹시 Silence 프로젝트라고 알고 계십니까?
청와대에서 승인했던 프로젝트야.
곧 다리가 붕괴될 겁니다.
피해 임마 거기다 무너진다고! Project Silence เขี้ยวชีวะ คลั่งสะพานนรก 29 สิงหาคม ในโรงภาพยนตร์ รวมเป็นสักขีพยาน การแสดงครั้งสุดท้ายของนักแสดงยอดฝีมือ อีซอนคยุน ทุ่มสุดตัว ดราม่าสุดอารมณ์ แอคชั่นสุดระห่ำส่งท้าย ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ถ้าคุณตกอยู่ท่ามกลางเขี้ยวชีวะ คุณจะเลือกหนีหรือสู้กับมัน ถ้าคุณชอบหนังระทึกขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย